ทำไมจู่ๆทหารถึงได้คุกเข่ากัน เด็กคนนี้เป็นใครกันแน่ ฉันชื่อลูน่า เป็นน้องสาวของพี่ลิส และเจ้าหมาป่าตัวนี้ชื่อว่าเล็กซี่ ฉันชอบหนังสือภาพที่เกี่ยวกับผู้กล้าน่ะ ถ้าลูน่าอยู่ในอันตรายแล้วก็ต้องมาช่วยลูน่าในแบบหนังสือภาพผู้กล้าโอเคไหม ลูน่า นี่เธอยังนั่งอยู่บนหลังของเล็กซี่อยู่อีกเหรอ ลุกออกมาแล้วกล่าวทักทายพวกเขาได้แล้ว ต้องขออภัยด้วยนะคะ ท่านผู้กล้า น้องสาวของฉันน่ะ อายุยังไม่ถึง100 ปี ตอนนี้เธอเป็นแค่เด็กน้อย ไม่รู้ภาษาอย่าถือสาเลยนะคะ100 ปียังไม่แก่พออีกเหรอ แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่กัน ลูน่า ก็ต้องมาพบท่านผู้กล้าอยู่แล้ว ไม่ใช่หรือไงกันพี่ มันตั้งใจเพราะเรื่องนี้งั้นเหรอ ไม่เป็นไรหรอก เพราะเธอไม่ได้มาคนเดียว ท่านพ่อ ลูน่า อย่าไปขวางทางพี่เขา ท่านพ่อเหรอ ท่านพระราชาเหรอ เขาคือราชาแห่งอีนอล ถึงจะเป็นไฮเอลฟ์ก็เถอะนะ แต่เขาดูหนุ่มเกินกว่าที่จะมีลูก3 คนนะ ลิส พาผู้กล้ามาหาข้าหน่อย พวกเจ้าคือผู้กล้าสินะ ข้าอยากให้พวกเจ้าระวังเรื่องการเข้าใกล้หินเวทมนต์นี้หน่อยนะ พวกเราไฮเอลฟ์กลัวมันมาก ครับผม ดูเหมือนว่าพวกเราไม่ได้เป็นที่ต้อนรับสักเท่าไหร่นะ ท่านพ่อคะ หนูเป็นคนพาท่านผู้นี้มาเพราะงั้นพวกเขาคือแขกของเรานะคะ ท่านพ่อจะปฏิบัติต่อพวกเขาเช่นนี้ไม่ได้นะคะ ลิส นี่ลูกยังเชื่อเรื่องไร้สาระที่ลาล่าเขียนเอาไว้อีกงั้นเหรอ คำทำนายของเธอมันก็แค่เรื่องไร้สาระ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงล่ะคะ ข้าไม่คิดว่าพวกนั้นจะสามารถปกป้องประเทศเราจากภัยพิบัติได้หรอกนะ พอได้แล้วค่ะท่านพ่อ จะเสียมารยาทเกินไปแล้วนะ ถึงจะเป็นเจ้าก็เถอะ ไม่หรอกที่พระราชาพูดน่ะ มันก็ดูมีเหตุผลอยู่ ถ้าเจ้าอยู่ในจุดเดียวกับข้า เจ้าจะยอมฝากทั้งประเทศไว้ในมือของเด็กไหมล่ะ เราคงทำงานไม่ได้ ถ้าพระราชาไม่ยินยอมนะ เอาไงดีล่ะทีนี้ แล้วถ้าหากว่าให้พวกเขาโชว์ว่าเขาคู่ควรแก่การเป็นผู้กล้าของพวกเราล่ะ แล้วนี่ใครอีกแล้วเนี่ย ทำไมถึงได้พูดห้วนๆกับพระราชาได้กันนะ พวกเขาเป็นกลุ่มไฮเอลฟ์อายุน้อยนะคะ ท่านที่พูดอยู่คือ ฟาสคูฟอร์เรนค่ะ อ่านถูกหรือเปล่านะผมไม่รู้ พวกเขาคิดว่าเผ่าอื่น พระเจ้าได้สร้างขึ้นเพื่อให้มารับใช้ไฮเอลฟ์ค่ะ เป็นคนที่มีความคิดตรงกันข้ามกับเจ้าหญิงค่ะ ตัวปัญหาสินะ หมายความว่ายังไงกัน ถ้าคนพวกนี้เป็นผู้กล้าอย่างที่เจ้าหญิงบอกงั้นแล้วก็ ลองไปจัดการกับเจ้าแมงป่องยักษ์ที่อยู่ในป่าเราหน่อยสิ ด้วยตัวคุณเองนะ แมงป่องยักษ์เป็นสัตว์อสูรที่มีความยาวอยู่ที่ 10 เมตร ในกิลด์มันถูกจัดอยู่ในความยากระดับมังกร ลิสยังคงเชื่อในคำทำนายของพี่สาวเธออยู่ ถ้าเธอคิดดูดีๆ ก็จะรู้ได้ว่าคนธรรมดาจะเอาอะไรไปสู้กับแมงป่องยักษ์ ทีนี้ก็เลือกซะ ว่าจะไปฆ่ามันหรือจะไสหัวออกไปจากที่นี่ ไอ้คำแนะนำที่ฟังดูอันตรายสุดๆ นี่มันอะไรกัน เป็นอะไรไปล่ะ เธอคงพาผู้กล้ากลับมาได้ละมั้ง ถ้าเอากลับมาได้สัก2 คนคงจะเยี่ยมไปเลย แต่ว่านั่นมัน ลิสเธอแย้งไม่ได้สินะ แต่เราน่ะไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นมาแก้ต่างให้หรอกนะ แต่ว่า เข้าใจแล้วครับ ผมจะไปจัดการเจ้าแมงป่องนั่นด้วยตัวผมเอง ท่านผู้กล้า ท่านไม่สามารถกำจัดแมงป่องยักษ์ที่ยากระดับนั้นได้หรอกนะคะ ผมจะทำครับท่าน ผมมีข้อเสนอครับ ถ้าหากว่าผมสามารถโค่นเจ้าแมงป่องยักษ์ได้แล้วก็ ได้โปรดฟังสิ่งที่ท่านลิสพูดด้วยนะครับ ท่านผู้กล้า เอางั้นก็ได้ แต่เจ้าต้องจัดการกับแมงป่องยักษ์ให้ได้ก่อน ข้าถึงจะทำตามข้อตกลงของเจ้า รับทราบครับฝ่าบาท ดูไม่พอใจกันเลยนะ เจ้าพวกนั้นน่ะ คงคิดว่าเราจะไม่กล้าสู้กับแมงป่องยักษ์ แล้วก็หนีกลับไปงั้นสินะ ท่านพ่อคะ หนูเป็นคนที่ทำตามคำทำนายแล้วพาท่านผู้กล้ามาที่นี่เองค่ะ ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของหนูที่จะต้องดูแลพวกเขาจนถึงที่สุดค่ะ เพราะงั้นหนูเองก็จะช่วยพวกเขาในการต่อสู้กับแมงป่องยักษ์ค่ะ อย่าพูดอะไรโง่ๆ เจ้าเป็นเจ้าหญิงลำดับที่2แห่งอีนอนะ ไม่มีเหตุผลที่ต้องให้เจ้าไปทำเรื่องอันตรายแบบนั้น หนูรู้ว่ามันอันตรายแค่ไหน แต่หนูจะปล่อยให้ท่านผู้กล้าไปตกอยู่ในอันตรายแบบนั้นได้ยังไง เข้าใจแล้วล่ะ ถ้าเจ้าอยากจะไปแล้วก็ไปเลย ท่านพ่อคะ แต่มีข้อแม้ เซียจะไปกับเจ้าด้วย หากมีอะไรผิดพลาดความปลอดภัยของเจ้าต้องมาก่อน แม้ว่าจะต้องปลอดภัยให้ผู้กล้าตายก็ตาม ท่านพ่อ นี่ท่านจะบอกว่าให้หนูยืนดูพวกเขาตายงั้นเหรอคะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกครับ แต่ว่าเขาเป็นพ่อของคุณนะ ผมเข้าใจข้อนั้นดี ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย พวกเราจัดการมันได้แน่ครับ ท่านผู้กล้า ถ้าท่านผู้กล้าพูดอย่างนั้นแล้วก็ เฮ้อ อย่ามาทำเป็นอวดดีหน่อยเลย ไอ้เจ้าหญิงขี้แพ้เอ้ย นี่เจ้าน่ะ ทุกอย่างได้ถูกตัดสินเรียบร้อยแล้ว เราจะขอบคุณมากหากเจ้าจัดการแมงป่องยักษ์ให้เราได้นะ เราจะให้ความเคารพกับท่านผู้กล้าและเจ้าหญิงเป็นอย่างสูงเลยทีเดียว ลูน่าเกลียดคนพวกนั้น คิดอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้ บลาย โอ้ย อะไรวะเนี่ย ถ้าพี่สาวไปด้วยแล้วก็หนูเองก็อยากไปด้วย ลูน่าเองก็อยากไปผจญภัยเหมือนกับในหนังสือภาพ อย่ามาล้อเล่นนะ นี่มันไม่ใช่ในหนังสือภาพนะ พี่ไม่ยอมให้เธอไปด้วยหรอกนะ หนูไม่ได้ขอท่านพี่สักหน่อย ท่านพ่อ ท่านพ่อ หนูขอไปได้ไหม ก็อย่างที่ลิสบอกมา มันอันตรายนะ ช่วยบอกลูน่าให้มันชัดเจนกว่านี้หน่อยได้ไหมคะ ท่านพ่อ ท่านพี่ใจร้ายที่สุด ไม่ว่ายังไงหนูก็จะหาทางไปด้วยให้ได้เลย ทีนี้เอาไงต่อดีวะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ น้องสาวของฉันเธอยังเด็กมาก เพราะงั้นอย่าถือสาเลยนะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมไม่ถือสาหรอกครับ เพราะอย่างนั้นผมกับลิส เซียก็ได้รับภารกิจให้ไปจัดการกับแมงป่องยักษ์ ถือเป็นโอกาสที่ดีในการทดสอบปืนพันไซฟอลบนเกาะของเอลฟ์นี้ อยากรู้กันสินะ ว่าเราจะแข็งแกร่งแค่ไหน จะโชว์ให้ดูเอง 3 วันต่อมา พวกเรากำลังเตรียมตัวที่บ้านที่ลิสเป็นคนให้มา วันนี้เป็นวันสำคัญ ท่านลิส ทั้งหมดนี้ขนคนเดียวเลยงั้นเหรอครับ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง แค่นี้ไม่มีปัญหาค่ะ ฉันจะขนไปไว้ที่คลังเก็บของนะคะ พื้นที่จัดเก็บไร้ขีดจำกัด คือพลังแห่งพรของลิส มันใช้พลังแห่งทูตในการเก็บของในมิติอื่น เธอสามารถใส่หรือเอาออกได้ตามใจชอบ ไม่มีน้ำหนัก และไม่มีการจำกัดขนาด แต่ไม่สามารถจัดเก็บสิ่งมีชีวิตได้ พลังแห่งการได้รับพรของเธอยังเป็นหนึ่งในพลังที่หายากที่สุดอีกด้วย แต่เธอกลับโดนดูถูกเหมือนน้องสาวของเธอ เคยมีไฮเอลฟ์ที่ถูกเยาะเย้ยเพียงเพราะพลังแห่งพรของพวกเขานั้นไร้ประโยชน์ในการต่อสู้ และถูกมองว่าเป็นเพียงแค่พลังที่สามารถใส่ของเข้าและออกได้เท่านั้น ถึงฉันจะโดนดูถูกมันก็ช่วยไม่ได้ เทียบกับท่านพี่ที่สามารถดูแลประเทศได้ ตัวฉันมันก็ไม่มีความหมาย น้องสาวฉันลูน่าเองก็เป็นอัจฉริยะ เธอสามารถทำงานที่ได้รับมอบหมายได้เป็นอย่างดี ในบรรดาเจ้าหญิงทั้งสาม ฉันเป็นเจ้าหญิงที่น่าสมเพชมากที่สุด จนผู้คนต่างก็เรียกฉันว่าเจ้าหญิงขี้แพ้ บางคนก็ว่าประเทศนี้จะต้องจบสิ้น ถ้าหากว่าฉันได้ขึ้นเป็นองค์หญิงราชินี บ้างก็เอาแต่พูดว่าแค่เจ้าหญิงลาล่าคนเดียวก็เพียงพอแล้ว ในการเดินทางนี้พลังในการจัดเก็บของมีประโยชน์มาก ปกติเราก็จะคิดว่ามันสุดยอดอยู่หรอกนะ แต่ว่า พอมาคิดๆดูแล้ว คลังเก็บของชั้นล่าสุด มันไม่ได้มีไว้ขนพวกอันเดดกับซอมบี้ หรืออะไรแบบนั้นหรอกเหรอ ถ้านึกตามเจ้าของพลังก่อนหน้านี้แล้ว ก็ไม่น่าจะทำเรื่องแบบนั้นได้ ไม่ใช่แค่พวกอันเดดสิ ไม่ว่าอะไรก็ตาม แต่มีพลังชีวิตเพียงเล็กน้อย ก็จะถูกแยกออกจากกันในทันทีที่เข้ามา อย่างนี้นี่เอง อะไรน่ะ มีอะไรงั้นเหรอ ไม่รู้ว่าทำไมแต่ฉันเก็บกล่องนี้เข้าไปไม่ได้ หรือว่าบางทีอาจจะมีสัตว์ตัวเล็กๆอยู่ข้างในหรือเปล่านะ อาจจะเป็นหนูใช่หรือเปล่านะ สวัสดีนะเราเอง ลูน่า นี่เธอมาทำอะไรที่นี่กันเนี่ย ดันลืมไปซะได้ว่าท่านพี่เก็บสิ่งมีชีวิตไม่ได้ ท่านพี่ใจร้ายที่สุด ไม่ว่ายังไง หนูก็จะหาทางไปด้วยให้ได้เลย อย่างนี้เองสินะ หนูก็แค่อยากจะไปกับท่านพี่ กับผู้กล้าเหมือนในหนังสือภาพ ไม่เป็นไรนะ หลังจากจบเรื่องนี้แล้ว ไว้พวกเราไปผจญภัยที่ไหนสักที่ไกลๆด้วยกันนะ แต่ตอนนี้พี่อยากให้เธอเป็นเด็กดี และอยู่ในปราสาท เธอทำได้หรือเปล่า ได้ค่ะ เอาละเร่งมือกันหน่อย ที่เหลือฝากด้วยนะ รูทคงระวังตัวด้วยนะ ขอให้ทำสำเร็จนะคะ พี่รูท ขอให้กลับมาอย่างปลอดภัยนะคะ ท่านรูท แมงป่องยักษ์มันอาศัยอยู่ในป่าที่ชื่อว่าฮาวเดน พวกเราใช้เวลากว่า 17 วันเพื่อมาถึงที่นี่ พวกมันมีผิวที่แข็งมากๆ ถึงขนาดที่ดาบเหล็กยังฟันแทบไม่เข้า พวกมันมีหางที่พร้อมจะฉีดพิษที่จะทำให้ตายได้ใน 60-70 นาที พวกเราเชื่อว่าท่านรูทจะสามารถรับมือกับมันได้ แต่มันก็ยังสามารถฆ่าคุณได้ในพริบตา ท่านผู้กล้า เอาตรงๆนะ ผมก็ไม่มั่นใจหรอกนะว่าจะไหวหรือเปล่า แต่เรามาที่นี่เพื่ออีนอ เพื่อช่วยทุกๆคนจากอันตราย เพราะฉะนั้นหากเป็นเพียงแมงป่องยักษ์ ฉันก็ไม่แพ้มันหรอก โชว์พลังที่แท้จริงของคุณ ต่อสู้และกำจัดแมงป่องยักษ์ โอเคแค่โอ้ย <laughs> โอเคครับก็จบแล้วครับสำหรับในตอนที่ 29 ครับ ก็ตอนหน้าเนี่ยจะเป็นการต่อสู้แล้วนะครับผมสำหรับแมงป่องยักษ์นะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับในตอนหน้า สวัสดีครับ โอ้ยเหนื่อย